สวัสดีครับ วันนี้ผมกำลังจะเดินเข้าวัดหัวคู้นะครับ อยู่ที่ตำบลศรีษะจระเข้น้อย อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการก็ ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับ สำหรับวัดหัวคู้นี่ก็สร้างมาแต่ไหนเนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกันก็คือแต่คำว่าหัวคู้นี่มันน่าจะหมายถึง หัวคุ้งน้ำนะฮะ คือสมัยก่อนเนี่ยบริเวณบ้านหัวคู้นี่เขาก็ พระเจ้าตากเนี่ยตอนที่ ก็เรียกว่าตีฝ่าวงล้อมมาท่านก็มาพักทัพอยู่แถวๆนี้ฮะ ก็คือที่บ้านหัวคู้ท่านก็ เห็นความสำคัญของหมู่บ้านนี้ท่านก็เลย มอบพุทธรูป องค์หนึ่งน่าจะเป็นสำริดนะฮะ ต่อมาเขาก็เรียกว่าหลวงพ่อเขียวนะครับ นั่นก็คือที่ไปที่มาส่วนคำว่าหัวคู้นี่มันน่าจะแปลว่า หัวคุ้งน้ำหรืออะไรเงี้ยตอนหลังนี่มันคงจะเพี้ยนคำเป็นคำว่า หัวคู้อะไรต่างๆนี่ครับ ก็นั่นก็คือที่ไปที่มาของชื่อคำว่า บ้านหัวคู้นะครับ เดินเข้ามาแล้วก็เราก็จะเห็น บริเวณที่จะตักบาตรพระนี่ก็โอ้โหแบบเรียงรายยาวแล้วก็จะเห็น คนที่มาก็เรียกว่านุ่งขาวห่มขาวมาปฏิบัติธรรมกำลังแข่งขัน ในการทำความสะอาดวัดอยู่เลยก็เป็นสิ่งที่ดีครับ การทำความสะอาดวัดนี่ก็ได้กุศลนะครับ ไม่แน่ใจว่าได้กี่กับ ก็คือใครที่บ้านสกปรกนี่ก็มาทำความสะอาดวัดนี่อาจจะ ผลบุญอาจจะทำให้ บ้านสะอาดก็ได้ ตรงนี้ก็จะมี ที่ปักธูปปักเทียนอยู่ด้านหน้าครับ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในครับ เข้ามาภายในวิหารของหลวงพ่อเขียวนะครับ ก็เป็นพุทธรูป แบบอ่าเขาเรียกว่า สมาธิราบปางมารวิชัยองค์แบบโหใหญ่มากเลยแต่ว่า กายนั้นเป็นสีทองไม่ใช่สีเขียวนะฮะเพราะว่า จริงๆที่เขาเรียกว่าสีเขียวเพราะสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อเขียวเนี่ยเป็นพระองค์ไม่ใหญ่มากก็ อาจจะเป็นตะไคร่หรือขึ้นสนิมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเรียกว่าหลวงพ่อเขียวนะครับ ต่อมาเขาก็คงมีการพอกปูนนะฮะ ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับก็ ใครไม่รู้ที่ไปที่มาก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขาเรียกหลวงพ่อเขียวนะครับ เพราะว่ากายตอนนี้เป็นสีทองนี่ดูแบบนิ้วพระหัตถ์นี่เสมอกันใหญ่มากเลยครับ สามารถปิดทองได้ครับทางด้านล่างตรงนี้ คือเป็นรูปแบบศิลปะแบบสุโขทัยเลยแต่ว่าสร้างขึ้นมาใหม่ก็งดงามมากครับ หน้าตักนี่หลายเมตรเลยฮะ ทางด้านหลังของหลวงพ่อเขียวนี่สามารถเดินเข้ามาได้นะครับก็คือสามารถเดินรอบหลวงพ่อได้เลยก็จะมีพระประจำวันให้ ทุกท่านเนี่ยตักบาตรได้เลยครับ มาดูมุมด้านหลังของหลวงพ่อเขียวแล้วครับโอ้โหแบบ ดูตะงานใหญ่มากเลยครับ ก็จะเป็นตู้ที่ เช่าพวกวัตถุมงคล อันนี้ก็จะเป็นทรายดักเงินดักทองนะครับ ร้านนี้ดีค้าขายดีนะครับ มีกำไลหยกด้วยนะครับ เป็นสีเขียว ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน นางกวักนะก็ดูน่ารักเก๋ดีครับผม เดี๋ยวนี้เขาก็ทำนางกวักแบบ อะไรอะให้มันดูน่ารักขึ้น อันนี้ก็จะมีรูปของพระเจ้าตากด้วย เพราะว่า วัดนี้ก็เกี่ยวข้องกับพระเจ้าตาก คือท่านเคยมาพักทัพเอาไว้ที่นี่ฮะ นี่ก็จะเป็นพระเครื่อง ก็จะเป็นของหลวงพ่อเขียวนะครับ นี่ก็จะมีรูปของพระบูชา นี่ก็ องค์นี้เป็นสีเขียวเลยฮะ จะได้สมชื่อว่าหลวงพ่อเขียวเนี่ยฮะ หนึ่งพัน บาท ตรงนี้ก็เป็นด้านข้างของพระวิหารนะ เดิมผมเข้าใจว่าคงจะเป็นพระอุโบสถ ก็เป็นแบบทรงไทยประเพณีนะฮะ ก็ ซุ้มหน้าต่างก็แบบทรงปราสาทยอดนะฮะ ยอดฮิตนะฮะ ก็ ไม่ทราบเหมือนกันสร้างปีไหนเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น ประวัติของหลวงพ่อเขียวนะครับ คือสามารถที่จะมาดูประวัติได้ฮะ พระ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ เป็นการสร้างเพื่อรำลึกท่าน เพราะว่าท่านเคยมาพักทัพที่นี่ก็จะเป็นอาคาร วิหารแบบทรงจีนเนี่ยก็สมกับท่านที่เป็นคนจีนด้วยล่ะ เพราะว่า ดูทางขึ้นเนี่ยก็จะเป็นหัวพญานาคครับ แล้วก็มีเป็นราบมังกรด้วยนะฮะ ก็คือภายใน พระพลาของพระเจ้าตากสินก็ สวมชุดสีแดงฮะ มีหนวดนะครับ นี่ก็มีคนเอาไก่ มาแก้บนโอ้โหแบบเยอะมากเลย ด้านหลังก็จะเป็นภาพที่ น่าจะเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าตอนที่ตีฝ่าวงล้อมจากกรุงศรีอยุธยาหรือเปล่านะครับ ด้วยกำลังคนเพียงห้าร้อยคนเท่านั้นเองครับ คือท่านก็เป็นคนที่มีความสามารถมากนะฮะ คือประวัติของพระเจ้าตากนี่ก็มันซับซ้อนฮะ คลองที่ติดกับหน้าวัดนี่เขาเรียกว่าคลองจระเข้นะ น่าจะไปเชื่อมต่อที่วัดศรีวลีน้อยก็ได้ หรือว่าวัด จระเข้ใหญ่นะฮะ ก็บรรยากาศร่มรื่นฮะ ตรงนี้ก็มีท่าน้ำ น่าจะมีการให้อาหารปรุงอาหารปลาด้วยก็ เหมาะกับเป็นที่พักผ่อนนะ สบายๆนะครับ มานั่งคุยนั่งปรึกษางาน หรือว่าเบื่อๆอะไรก็มานั่งริม ในวัดริมน้ำนี่ก็เข้าท่านะครับ ไม่ต้องไปคิดมาก ตรงนี้ก็จะเห็นสะพานนะครับ ร่มรื่นครับ บริเวณอำเภอบางเสาธงนี้ก็ยังเป็นก็เรียกว่าแม่น้ำลำคลองอยู่นะครับ สบายๆครับ แถวนี้ ลมเย็นสบายมากเลยครับ ตรงวัดนี่เขาก็จะมีโป๊ะให้ สำหรับให้คนมานั่งพักผ่อน หรือมาให้อาหารปลาได้ครับ ดีมากเลยครับ เป็นหัวคุ้งน้ำระหว่างคลองหนองงูเห่ากับคลองจระเข้ใช่ไหมครับแม่
จ้ะ
เขาก็เลยเรียกว่าหัวคุ้งก็กลายเพี้ยนเป็นบ้านหัวคู้
หัว คู หัวคู
อ่า อันนี้ก็เนี่ยแหละฮะ ที่มาของชื่อว่าบ้านหัวคู้ครับ ดูแล้วก็จะมีบ้านเรือนอยู่เป็นลำคลอง อันนี้คลองงูเห่านะฮะ แสดงว่าเมื่อก่อนมันคงจะมีงูเห่าเยอะเขาเลยเรียกว่าคลองงูเห่า สำหรับวัดหัวคู้นี่ก็เป็นวัดที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับ ก็ อยู่สมุทรปราการก็ติดกับกรุงเทพนะฮะก็บรรยากาศก็ยังร่มรื่นนะฮะ ภายในวัดก็มีหลวงพ่อเขียวนะครับ สามารถเข้ามาขอพรอธิษฐานนะครับ อะไรต่างๆได้ครับผมแล้วก็วัดนี้เขาก็มีเรื่องของการปฏิบัติธรรมผมก็เห็นมีน้องๆเนี่ยเข้ามาปฏิบัติธรรมค่อนข้างเยอะนะฮะก็เป็นสิ่งที่ดีครับว่างๆไม่ต้องคิดอะไรมากก็เข้ามาปฏิบัติธรรมก็อย่างน้อยก็จะได้อะไรกลับบ้านไปบ้างก็ดีกันครับผม